สวัสดีครับ พอดีมีเพื่อนๆในช่องนะครับ บอกว่าอยากจะรู้ว่ายางลบสนิม มันสามารถลบสนิมได้จริงไหมนะครับ ผมก็เลยทดสอบเลย ก็เลยสั่งซื้อเลยนะครับ ไม่ใช่ทดสอบ <laughs> สั่งซื้อนะครับ แล้วก็จะมาทดสอบให้เพื่อนๆดูนะ มูลค่านี่เห็นไหม ตึ๊ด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  สองร้อยหกสิบ บาทนะครับ เบอร์กลางนะครับ มันจะมีสามเบอร์ละเอียดกลาง แล้วก็หยาบนะครับ นี่ผมลองเบอร์กลาง ผมก็ไม่รู้มันใช้ได้จริงเปล่านะ คือผมก็เพิ่งจะเคยได้ยินว่ามันมียางลบลบสนิมอยู่ในโลกนี้นะครับ จากที่เขาคอมเมนต์มานะ ผมก็เออลองสั่งแล้วก็มาทดสอบดูว่ามันจะใช้กับมีดได้ไหมนะครับ นี่นี่คือเป็นมีดเหล็กแหนบนะครับ เก็บไว้ในสภาพ ปกติปกติของผมคืออยู่บนเชลอยู่บนชั้นวางของหลังบ้านนะครับ โดนละอองฝนโดนอะไรปกติก็คือว่าเหล็กแหนบเป็นสนิมได้ ถ้าเพื่อนๆซื้อมีดเหล็กแหนบไปก็อาจจะเป็นสนิมนะครับ ผมอาจจะใช้มือซ้ายนะ เพราะมือขวาผมยังเก็บอยู่ไม่ถนัด เคอะๆเขินๆหน่อยนะนะครับ ลองดูนะว่ามันออกไหมเฮ้ยใช้ได้จริงๆครับ ออกครับ ออก ออกจริงๆแหละ เห็นไหม แต่ไม่รู้คุ้มเงินเปล่านะ สองร้อยหกสิบ แต่ผมว่ามันดีกว่าพวกน้ำยาที่ผมเคยซื้อมาขัดสนิมนะ มันอันตราย ไอ้น้ำยาแบบนั้น อันตรายคือยังไง คือขัดแล้วเราก็ต้องใช้มือขัดจริงๆ แต่นี่คือมันเหมือนยางลบเลยอะเออ เฮ้ย ใช้ได้ ผมก็เพิ่งรู้เนี่ยมันมีอยู่ในโลก เห็นไหม เพื่อนๆเห็นไหม นี่ ผมจะลบทั้งอัน เอาแค่พอดีพอดีแล้วกันเนาะ เพราะมือผมไม่ถนัด ผมใช้มือซ้ายนะครับ อันนี้ไปโดนอะไรมา มีคลิปที่ผมแชร์แล้ว เพื่อนๆลองไปดูคลิปแชร์อุบัติเหตุที่เกี่ยวกับมีดนะ คือพ่อกับแม่เขาอยากให้ผม แม่ดีกว่า แม่อยากให้ผมเลิกทำมีดรีวิวมีดมากเลย เพราะอุบัติเหตุหลายครั้งแล้วผมนะครับ แต่ว่าเราชอบอะเนาะ แต่เรารอบหน้าเราก็ระวังมากกว่านี้นะครับ อย่าให้เกิดเรื่องเดิมซ้ำๆ โอเค มาดูเรื่องนี้กันนะครับ ยางลบลบสนิม เออ เฮ้ย มันออก ออกจริงๆครับ แต่ตรงคมนี่ลบไปไม่รู้จะบาดคมหรือเปล่า ผมว่าใช้ได้ซื้อมาแบบละเอียดถ้าคนถ้ามีดเป็นสนิมไม่เยอะนะครับลองซื้อมาขัดขัดดูออก แต่ลึกๆนี่ อาจจะซื้อแบบแบบแบบเขาเรียกแบบนะแบบหยาบมาก่อนขัดหนาๆก่อนแล้วก็แบบละเอียดเอามาเก็บ อีกทีหนึ่งนะครับอลองดูนะ โอเคลองแค่นี้เพราะว่า ไม่ถนัดครับ ใช้มือซ้ายไม่ค่อยถนัดผมเป็นคนถนัดขวา คือใช้ถ้าถามว่าออกไหมก็ออกนะครับแต่คงต้อง ใช้ระยะเวลากับใช้แรงมากกว่านี้หน่อยนะครับ ก็ ถือว่าเขาไม่ได้หลอกนะมันมีจริงๆนะครับยางลบลบสนิม นะครับ โอเคไหมเพื่อนๆที่อยากจะดูแล้วบอกให้ผมทำคลิปให้ดูนะครับ ยังไงก็ กด ไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ